ท่านนายกรัฐมนตรี โดยประเทศไทยได้สนับสนุนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมอาเซมในปีหน้าโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานค่ะ
การเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีถือเป็นการเยือนอย่างเป็นทางการในโอกาสเข้ารับตำแหน่งโดยนายทองสิงห์ธรรมวงศ์นายกรัฐมนตรีลาวได้ให้การต้อนรับพร้อมทั้งร่วมกันตรวจแถวทหารกองเกียรติยศ จากนั้นนายกรัฐมนตรีทั้งสองประเทศได้หารือข้อราชการร่วมกันโดยย้ำถึงความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันมายาวนานกว่า หกสิบ ปีและไทยพร้อมทวีความร่วมมือในทุกด้านทั้งการค้าการลงทุนรวมถึงด้านพลังงานที่ไทยยืนยันจะซื้อพลังงานจากลาวโดยมีกำหนดการส่งมอบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และความร่วมมือตามแนวชายแดนการพัฒนาระบบการขนส่งคมนาคมให้มีความสะดวกมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะการเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามที่สำคัญไทยพร้อมสนับสนุนลาวในการเป็นประธานการประชุมเอเชียยุโรปหรือว่าอาเซมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยย้ำว่าไทยและลาวต้องก้าวไปข้างหน้าด้วยกันเพราะความมั่งคั่งของลาวก็คือความมั่งคั่งของไทยที่จะมีส่วนในการสร้างความเข้มแข็งให้กับอาเซียน
เองเราก็ได้ชื่นชมประเทศลาวนะคะที่ที่มีการพัฒนาในส่วนของประเทศลาวในการเตรียมตัวสู่อาเซียน ซึ่งเราก็ชื่นชมว่าวันนี้เศรษฐกิจของลาวนั้นดีขึ้น มีการเติบโต แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จำนวนท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้น เราก็ได้คุยกันในกรอบความร่วมมือในการเตรียมตัวในเรื่องของโครงการ แอคเมด นะคะ ซึ่งจะเป็น Single Visa เพื่อสร้างความสะดวก ก็คือจะเป็นการจอยกันในเรื่องของวีซ่านั้นสำหรับประเทศลาว กัมพูชา แล้วก็ไทยเพื่อให้เกิดเพื่อให้เกิดความสะดวกกับนักท่องเที่ยวและการเดินทางค่ะ
ซึ่งในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีลาวได้แสดงความห่วงใยประชาชนไทยที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยด้วยขณะที่ไทยได้มอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยลาวจำนวน สองล้านห้าแสนบาทพร้อมกับมอบเงินในโครงการโรงเรียนเพื่อนมิตรซึ่งเป็นความร่วมมือที่ประเทศไทยให้การผลักดันด้านการศึกษาแก่ลาวจำนวน สองล้านบาทอีกด้วย จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้มีโอกาสเข้าเยี่ยมคารวะพลโทจูมาลีไซยสอนประธานประเทศลาวและนางปานียาท่อตู้ประธานสภาแห่งชาติลาวพร้อมทั้งร่วมพิธีวางพวงมาลาณอนุสาวรีย์นักรบนิรนามรวมทั้งได้สักการะพระธาตุหลวงจากนั้นในช่วงค่ำนายกรัฐมนตรีลาวได้เป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารค่ำให้กับนายกรัฐมนตรีของไทยและคณะโดยได้มีการรำวงร่วมกันเพื่อสานความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศด้วยโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
จบข่าวในช่วงนี้พัก